มาไต่บันไดเซียนกันต่อเลยนะคะคุณผู้ชมวันนี้คุณประกิตสิริวัฒนเกตจากบล.เอเชียพลัสนะคะจะพาคุณผู้ชมไปดูกันต่อในช่วงของการศึกษากราฟนะคะดูกราฟแท่งเทียนกันนะคะแต่ว่าเป็นกราฟแท่งเทียนที่มีสามแท่งนะคะมาต่อๆกันไล่ๆกันแบบนี้ดูยังไงดีนะคะเพราะว่าดูแล้วเนี่ยอาจจะเอ๊ะสับสนหรือเปล่าว่าตกลงแล้วจะขึ้นหรือจะลงจะไปไหนต่อนะคะหาคำตอบได้ในช่วงของไต่บันไดเซียนนะคะธนวัฒน์และทีมงานลาคุณผู้ชมไปเลยนะคะขอให้โชคดีกับตลาดหุ้นไทยบ่ายนี้ค่ะสวัสดีค่ะ
ตอนที่แล้วนะครับเราก็เป็น ค้างกันอยู่ที่รูปแบบผสมระหว่างแท่งเทียนสองอันนะครับบน top กับบน bottom ก็เป็นเครื่องหมายของการกลับทิศสำหรับในวันนี้เนี่ยนะครับเราก็มาต่อนะครับในการผสมแท่งเทียนแต่ครั้งนี้จากสองแท่งเราจะผสมกันเป็นสามแท่งด้วยกันนะครับสามแท่งเป็นลักษณะแบบไหนเราก็มาดูตามรูปได้เลยนะครับคือราคามีการปรับเพิ่มขึ้นครับ แล้วก็โดนทิ้งดิ่งลงมาเป็นสามแท่งผสมกัน นั่นหมายความว่านี่คือเปิดในรอบสามวันนี่คือสูงสุดในรอบสามวันแล้วนี่คือปิดรอบสามวันพอเอาสามวันมาสามแท่งนี้มารวมกันก็คือเป็นลักษณะแบบนี้นะครับเปิดแล้วก็ไล่ขึ้นไปแล้วก็ถูกกดลงมา นี่คือรูปอะไร Shooting Star โอกาสในการปรับลดลงมันก็มีสูงนะครับต่อมานะครับถ้าเปลี่ยนจากขา ลงเป็นขาขึ้นบ้างล่ะจะเป็นยังไงนะครับคือแท่งเทียนแดงทิ้งลงมาแล้วนี่ก็เริ่มมีการปรับฟื้นขึ้นมานะครับถ้าเราดูสามแท่งนี้ไม่ออกเราลองมาผสมกันนะครับก็คือเปิดแล้วก็โดนทิ้งลงมาแล้วถูกรับได้แล้วมาปิดที่ตรงนี้ ผสมก็จะเป็นลักษณะรูปนี้นะครับแล้วก็ไล่ขึ้นมา รูปนี้คืออะไรครับ Hammer นะครับโอกาสกลับทิศจากลงเป็นขึ้นก็มีสูงนั่นเองต่อมานะครับรูปแบบคลาสสิกโดยทั่วไปนะครับก็คือรูปแบบของนะครับ Bullish Three Method Formation นะครับคือเราไปเจอแท่งเทียนขาวเต็มแท่งมาแล้ววันต่อมายังไม่ไปราคายังไม่ไปแล้วมีการซึมลงซึมลงซึมลงการซึมลงแบบนี้ก็หมายความว่าเริ่มสะสมกำลังรอบใหม่ตามใดก็ตามนะครับที่การซึมลงนี้ยังไม่ต่ำกว่าทุน นะครับต่ำกว่าทุนที่เริ่มเข้าซื้อสะสมครั้งแรกนั่นหมายความว่าโอกาสที่เราจะเจอยิงสวนเป็นรูปแบบตัว N แบบนี้มีสูงมากซึ่งหุ้นหลายๆตัวเป็นแบบนั้นหมดนะครับยกตัวอย่างเช่นนะครับก็คือรูปแบบของ เค เค ซี เป็นต้นนะครับปรับเพิ่มขึ้นมาเป็นแท่งเขียว นะครับอาจจะมีชะลอบ้างนะครับแต่สุดท้ายแล้วถ้ายังไม่ต่ำกว่าทุนก็สามารถซื้อสะสมได้นะครับก็มีโอกาสที่จะขึ้นหยุดแล้วก็ไล่ขึ้นต่ออย่างนี้เป็นต้นนะครับต่อมานะครับแท่งเทียนและการต่อเนื่องนะครับถ้าเราไปเจอแท่งเทียนเขียวใสนะครับรูปแรกโดยส่วนใหญ่แล้วเราหวังสามารถหวังผลได้อีกสองลูกตามมานะครับโดยส่วนใหญ่นะครับก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ นะครับ ยิงแรงจากฐานนะครับอารมณ์นี้ก็จะมีการขึ้นต่อนะครับสามารถหวังผลได้อย่างน้อยอีกสองลูกนะครับ ซึ่งเราสามารถจัดออกมาได้เป็นชื่อคือเขาเรียกว่านะครับ T Advancing White Soldier หรือสามทหารเสือนั่นเองนะครับถ้าราคามีการนิ่งๆนะครับ เรามีการปรับเพิ่มขึ้นไปครับ แท่งเทียนเขียวแรกส่วนใหญ่แล้วเราจะสามารถต่อได้อีกสองชุดนะครับลักษณะแบบนี้ลูกหนึ่งลูกสองลูกสามนะครับ แต่ถ้าเราไปเจอแบบนี้ครับคือสามทหารเสือสามทหารเสือเริ่มล้าคือแท่งเทียนเขียวนะครับแท่งแรกยาวแล้วก็เริ่มสั้นลงเรื่อยๆแบบนี้ก็อาจจะหยุดแค่นี้นะครับมีโอกาสที่จะเริ่มปรับลงนะครับแต่อย่างน้อยเนี่ยที่ผมอยากจะไฮไลท์ก็คือว่าการปรับเพิ่มขึ้นจากหลังจากที่ราคานิ่งๆมานานไปแท่งเทียนเขียวเนี่ยมันมีโอกาสต่อเนื่องสูงมากนะครับในแง่เทคนิคแล้วสามารถซื้อตามได้นะครับ ต่อมานะครับรูปแบบ separate line นะครับก็คือรูปแบบแยกทิศหมายความว่ายังไง ถ้าการที่ราคาปรับเพิ่มขึ้นมานะครับแล้ววันถัดมาเราไปเจอแท่งเทียนแดงนะครับทิ้งลงมา บรรยากาศมันเชิงลบแล้วนะครับโอกาสที่จะปรับกลับทิศเนี่ยมีสูงมากแต่ถ้าปรากฏว่าวันถัดมาเนี่ยนะครับเขาไม่ยอมปรับตัวลดลงต่อเนื่องแต่กลับเปิดสูงเลยนี่คือเปิดโดดมากนะครับเพราะว่าราคาปิดวันก่อนหน้าอยู่ที่ตรงนี้นี่คือเปิดโดดถ้าเปิดโดดแบบนี้สามารถทำใจให้สบายได้ว่าสามารถซื้อต่อได้เลย นะครับราคาอาจจะมีย่อบ้างเล็กๆแต่สุดท้ายแล้วมักจะยิงสวนกลับขึ้นไปปรับเพิ่มขึ้นได้ทุกที นะครับเหตุผลเพราะว่านะครับวันถัดมาเนี่ยนะครับวันนี้อาจจะเกิดจากแพนิคข่าวที่เข้ามานะครับแล้วอาจจะปรากฏว่าเป็นข่าวไม่ได้กรองนักลงทุนตกใจขายทิ้งวันถัดมาปรากฏว่านักลงทุนทุกคนเนี่ยหายตกใจแล้วนะครับเขาก็จะกลับเข้ามาซื้อกันใหม่ นะครับพอแห่กันกลับเข้ามาซื้อราคาก็จะถูกดันขึ้นนะครับอาจจะมีขายทั้งกำไรบ้างแต่สุดท้ายแล้วก็จะไล่กลับขึ้นไปรูปแบบนี้เป็นรูปแบบคลาสสิกนะครับมักจะเกิดขึ้นบ่อยๆต่อมานะครับคือรูปแบบต่อเนื่องนะครับหรือการเปิดแกลบนะครับ ในอีกบางภาษาเราอาจจะเรียกว่า window การเปิดแกลบคืออะไรนะครับก็คือหลังจากที่ราคาปิดไปแล้วนะครับและในช่วงวันหยุดนะครับหรือข้ามคืนมาเนี่ยปรากฏว่ามีข่าวดีมากๆเข้ามานะครับก็ปรากฏว่าพอมีข่าวดีมากๆเข้ามาในวันถัดมาเนี่ยถ้าเราอยากจะซื้อหุ้นตัวนี้เนี่ยเราก็จำเป็นที่จะต้องซื้อในที่ที่สูงขึ้นเพราะพอมีข่าวดีทุกคนก็จะแย่งกันซื้อนะครับเราก็ไม่สามารถซื้อได้ที่ราคาปิดของเมื่อวานนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องบิดกันที่ราคาสูงมากขึ้นมันก็จึงทำให้เกิดเปิดแกลบ ในการวิเคราะห์เทคนิคเนี่ยแกลบมีความสำคัญมากนะครับแล้วจะมีความสำคัญอย่างไรเนี่ยก็ขออนุญาตไปต่อกันที่ตอนหน้าละกันนะครับ